สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้มาสอนซะเอ้ยสอนขโมยคนดังเหมือนเดิม อี พี สอง วันนี้ก็ เค อาร์ เค คนแรกเลย พิมพ์ไป K R K แล้วก็มีข้างล่างมีครับ นะครับ ก็กดดึง skin ดึงเซ่ นี่มัน แบบนี้ แล้วก็ให้กด ให้เรากดจัดเก็บ skin แล้วกด skin หกสิบสี่คูณสามร้อย คูณสามสิบสองนะครับ ก็ผมได้ทำการจัดเก็บไปแล้ว ต่อไป R ใหญ่ แล้ว เอ้ย ไม่ใช่ T A E Z E สี่แปดสองหกนี่นะครับแฮกเกอร์สี่แปดสอง อ้าวไม่ใช่หรอ ก็ไม่ต้องแล้วกันครับ S S R E N Z แล้วกดดึง skin ก็จะเจอแบบนี้นะครับ ก็คือ skin คุณออยนั่นเอง เออ อะไรนะ S นี่ S S S ครับ S อันนี้ก็เสกสิน S เสกสิน นี่ เป็นคุณลุงเลย นะครับ แล้วก็ K เอ้ย ไม่ใช่ F เอาใครต่อดีครับ B เฮ้ย Z M R E พิมพ์ไปงี้นะครับเซอร์ซีโร่ จัดเก็บ skin โอเค แล้วก็ วันนี้ V E ชื่อใครไม่รู้แม่งยาวชิบหาย อ้าวเฮียซุปเปอร์ไซย่า เอาใครดี M นี่ใครเอ่ย โอซุปเปอร์ไซย่าเหมือนกันเลย R อันนี้คือใครเอ่ย อ๋อ ฟ็อกแฟตนะครับ อ่า นี่ใช่ไหม นี่คือฮีโร่บายครับ อ่า นี่คือ คุณริวครับ คุณริว แฟนพี่แชมป์นั่นเองครับ ก็ดึง skin และก็กดจัดเก็บ skin นะครับ คนต่อไป เอ็น เค ซี นี่เลยจะมากับชุดนักเรียนนะครับ อันนี้คือใครเอ่ย อ๋อ คนนี้นี่เอง ผมการดาวน์โหลด skin เขาไปแล้วนะครับ ก็นะครับ คลิปนี้มีประมาณสามนาทีนะครับ สี่นาที โอเค อ่า ก็จะลากันไปด้วยภาพนี้ครับ บ๊ายบาย